สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพ จะมาสอนวิธีการดูสายชาร์จ iPhone ของแท้ผมแบบง่ายๆนะครับผมในการใช้งานสามารถนำไปดูผมอย่าให้คนหลอกว่าของปลอมของแท้บางทีครับโรงงานจาก โอ อี เอ็ม ครับของก๊อปมันเหมือนของแท้มากครับแต่วิธีการดูมันก็ง่ายมากครับบอกเลยว่าประสบการณ์ที่พีขายสายชาร์จนะครับพี่ขายสายชาร์จมือสองครับผมราคาที่พี่ขายคือเส้นละสามร้อยสี่สิบ บาทครับผมเป็นสายชาร์จที่พีเอามาจากกล่องของ iPhone ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบอกเลยว่าพี่ขายมาเกือบๆตั้งแต่ม สี่ครับประมาณสัก เจ็ดแปด ปีครับขายอุปกรณ์พวกนี้บอกเลยว่าพี่ขายแต่ของแท้ถ้าไม่แท้เนี่ยมาเอาเงินเดี๋ยวพี่คืนให้เลยครับในการซื้อขายกับพี่นะครับนี่วิธีการดูง่ายๆครับผมแล้วก็สามารถอุดหนุนพี่ได้นะผมที่ ไลน์ผม เอ็น โอ เอ็น ที สามศูนย์สองศูนย์ แล้วก็ ไลน์อีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้ง เอ็น โอ เอ็น ที สามศูนย์สองศูนย์ ครับพี่ขายเส้นละสามร้อยสี่สิบผมบอกเลยว่าของแท้ทั้งนั้นครับผม อันนี้ไม่ได้โม้นะบอกเลยว่าสามารถนำไปเช็คศูนย์ดูครับถ้าไม่เชื่อนะครับ นี่ครับเนื้องานนะครับของตัวนี้ครับสังเกตไหมครับว่าเนื้องานของตัวสายครับตรงนี้ครับผมมันจะเจาะรูดีมากแล้วมันก็เป็นเนื้องานที่แบบนี่ครับตรงนี้ครับผมมันจะแบบ แบบนี้ครับมันจะแบบเป็นกลมๆดีครับมันจะละเอียดมากครับบางทีกล้องอาจจะซูมไม่ค่อยเห็นนะครับผมตัวนี้แต่เนื้องานบอกเลยว่ามันดีจริงครับบริเวณขอบครับจริงๆเนี่ยเราสัมผัสเฉยๆแล้วก็รู้ว่าเป็นของแท้ของปลอมครับมันดูง่ายมากครับผมกับสายพวกของแท้ครับคือมันจับแล้วมันสัมผัสมันถึงเนื้องานที่มันแข็งแรงครับนี่ นี่ครับเห็นครับว่าตรงข้อต่างๆครับในการจับในการกดต่างๆครับมันรู้สึกว่ามันแข็งแรงแล้วมันก็งานมันแบบ มันละเอียดครับงานละเอียดเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับพีก็เห็นไหมครับว่าพีขายนี่ งานมันดีครับ แล้วก็มันมีครับผม serial ทุกเส้นนะครับเราต้องดูดีนะครับผมวิธีการดูง่ายๆครับมันบางมากๆเลยครับผมพวก serial number ครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับพีมองว่ากล้องอาจจะจับไม่เห็นนะแต่พีมองเห็นอยู่ครับ พวก serial number นะครับผมมันจะอยู่ตรงระหว่างแบบ ให้ดูนะครับ บางทีก็บางทีก็ดูนะครับผมแต่มันกลางคืนนะตอนนี้ ต้องใช้ไฟช่วยนะผมในการดูสายที่มันเป็น serial number ครับแนะนำว่าถ้าสายของแท้ผมมันจะมี serial number อยู่ง่ายๆนี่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 ครับมันจะอยู่ประมาณสัก คืบหนึ่งของมือครับอยู่ตรงพอร์ต Type C นะครับผมนี่ตรงพอร์ตตรงนี้ Type C ตัว Lightning ครับผมมันไม่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ประมาณเท่านี้ครับภาษาอังกฤษนะครับนี่ นี่ครับมันจะเป็นบางๆนะครับผมมันจะไม่ได้เข้มอะไรมากมายนะผมนี่มันจะอยู่แบบนี้ไล่ลงมาครับนี่แหละของแท้จะเป็นแบบนี้ครับอีกครั้งนะผมของก๊อปมันก็มีเหมือนกันแต่ของแท้ครับมันจะเป็นบางๆมันจะไม่เข้มตัวฟอนต์มันจะแบบสวยงามครับบอกเลยว่าตัวฟอนต์มันสวย แล้วก็ง่ายๆครับผมวิธีการดูอีกทีนึงคือเราเอา MagSafe ผมที่เรามีก็ได้แบบนี้ครับ แล้วเอามาใส่ครับ ถ้าเป็นของแท้ครับ ตัวแม่เหล็กตัวนี้ครับมันจะดูดครับนี่เดี๋ยวครับมันจะดูดอ่อนๆครับ ถ้าของปลอมนี้ไม่ดูดนะครับ บอกเลยว่าไม่ดูด แต่บางยี่ห้อมันเลียนแบบจนดูดได้ครับ แต่เนื้องานมันก็คนละเกรดครับบอกเลยครับคนละเกรดกันนี่ครับนะครับว่ามันดูดแล้วครับผมนี่ ทุกเส้นนะครับของ P สามารถนำไปเช็คได้มันดูดกับแม่เหล็กนะครับ นี่ดูดครับดูดจริงๆวิธีการดูนะครับนี่แล้วก็ให้มันนะครับผมทำแตะดูมันจะเป็นดืดๆในการดูดนะครับ หรือว่าเราจะเอาพวกที่เป็นแบบแม่เหล็กต่างๆครับในการดูดแบบนี้ครับเห็นไหมว่ามันดูดจริงๆครับนี่เอา power bank ครับเป็นแม่เหล็กมาดูดมันก็ดูดจริงๆในการใช้งานบอกเลยว่านี่ครับผมในการสังเกตมันก็ไม่ได้ยากเลยเนาะแค่เราเอาแบบดูสายดูข้อต่อนะครับผมดูตรงหัวมันเกรดมันงานนะครับผมเนี่ยเนี่ยดูแบบนี้ครับตรงนี้ครับผมเราดูดีๆครับมันจะเป็นวงดีๆแล้วมันจะเป็นแถบที่งานละเอียดมากครับตรงนี้ครับเหมือนกันตรงขอบครับมันจะสกรีนแบบ เขาเรียกว่าในการผลิตนะครับผมมันจะมีนวัตกรรมที่ของเขาเองนั่นแหละของแท้เนาะมันมันกลมมันมนดีครับในการใช้งานแล้วก็มันก็ชาร์จแบตแล้วมันก็ปลอดภัยกับปลอดภัยกับโทรศัพท์ของเราด้วยครับดังนั้นเรียกเลยว่าอุปกรณ์แท้ครับมันปลอดภัยแน่นอนครับอย่าไปใช้อุปกรณ์ปลอมหรือว่าเราก็สามารถซื้อกับพีได้ครับผมอันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่ใครจะซื้อนะครับแต่พีก็ขายนะครับผมในราคาสามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมที่ไลน์ผม N O N T สามศูนย์สามศูนย์ครับที่ไลน์ผมอีกครั้ง N O N T ครับผมกับสายชาร์จตัวนี้ครับนี่เห็นไหมมันมีครับผมเห็นไหมมันคะมามันมีทั้งแบบคุ้มก็มีแบบนี้ก็มีนะครับผมส่วนมากก็ขายดีคือแบบนี้ครับลูกค้าก็สามารถอุดหนุนพี่ได้นะครับก็เป็นแบบว่าเอาไว้ทุนที่โทรศัพท์ไว้รีวิวแล้วกันเนาะสำหรับช่องของพี่นะครับสำหรับพีเพก็ขอจบคลิปผมในการแนะนำหรือว่าในการสอนวิธีการดูสายชาร์จแล้วก็อุดหนุนพี่ได้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ